สวัสดีเพื่อนๆครับ เจอกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาคนเดิมครับ เจอกันในช่วงเวลา 5 โมงเย็นหน่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้มีรถเข้ามาพอสมควรเลยเพื่อนๆนะ อันนี้ก็เปิดขายแล้วนะครับ ใครสนใจก็ มาได้เลยสอบถามได้นะครับ นี้พร้อมตู้นะ อันนี้ราคาทักมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ก็ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาชมนี่เลย Revo Cab ครับ Smart Cab มีเพื่อนๆถามเข้ามาพอสมควรเลยว่ามีโตโยต้าไหมนะครับ Revo ตัวปี 17 18 19 เนี่ย นะครับ มีเข้ามาบ้างหรือยัง วันนี้เข้ามา 3 คันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละคันว่า สภาพนะครับ ก็นี่ฮะจะมีบ้างแต่พวกนี้มีใบเคลมนะ ใบเคลมร้อยมาดูนิดนึงนะ คันนี้คันแรกนะครับ สภาพก็อย่างที่บอกครับ พวกนี้เป็นรถปลดระวางนะ หมดสัญญาเช่า เพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยก็จะถูกถนอมไปด้วยการใช้งานที่ นะครับ มีการดูแลเครื่องยนต์เป็นอย่างดีอ่ะโอเค คันนี้ไมล์ 287,047 กิโลนะครับเพื่อนๆนี่เลย นะครับ ภายในเป็นแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยคันทุกคันภายในสวยกริบเลยครับ สวยมาก นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูเอกสารนิดนึง คันนี้ปี 17 นั่นเพื่อนนะ ปี 17 เครื่อง 2,450 ม้านะครับ number one นะ ก็ตาม step concept เลยก็รถเราเป็นรถปลดระวางนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะเพื่อนนะ ราคา 399,000 บาท ใครทันก็ได้รถ สภาพสวยๆแบบนี้แหละครับ สวยๆแบบนี้เลย สวยแบบนี้เลยอ่ะไปดูอีก 2 คัน อ่ะก่อนจะข้ามไปดูนิดนึง ตัวนี้4x4 มีว่างอยู่นะเพื่อนนะ1คัน เป็นหน่วยงานของธกสนะครับ4ประตูเกียร์ธรรมดา ขายอยู่779นะเพื่อน ส่วนไททันพลัสยังมีเหลืออีก5คันนั้นเพื่อนนะ เซนี่หา ราคาที่599นั้นเพื่อนนะ สวยมากนะครับอ่ะมาดูคันที่2คันที่2นั้นเพื่อนมาดูส่วนของเลขไมล์กันเลย คันนี้วิ่งไปเท่าไหร่ โอ้ อย่างที่บอกครับทุกคันสภาพภายในสวยกริบเลย นะครับ คันนี้กุญแจไป2ชุดเลยใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับคันนี้วิ่งอยู่ที่ 136,976 กิโลเท่านั้นเองใช้ไปแล้วนะ สภาพกริปนะเพื่อนๆภายในเป็นเบาะผ้าใยสังเคราะห์นั่นเพื่อนสีดำ ก็อย่างที่บอกแล้วครับทุกคันจะเข้าศูนย์นะครับเช็คระยะ ตามกำหนดทุกคันอ่ะมาดูปีนี้ปี18ครับ ปี18 2004เครื่องยนต์นะ150ม้า number one ครับ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับมีปี17 18แล้วก็คันสุดท้ายน่าจะเป็นปี19ใครมาก่อนก็ได้ปีใหม่ก่อนนะ อันนี้คือให้ดูรอบคันก่อนนะครับเพื่อนขายตามสภาพเลยนะครับ ขายตามสภาพเลยพวกนี้จะมีการรับประกันเรื่องของตัว นะครับ เครื่องยนต์กับเกียร์1ปีหรือ 20,000 กิโลเลยเพื่อนๆนะครับ นี่คือการรับประกันที่ผมบอกเลยก็ใช้กันยาวๆไปอ่ะส่วนคันที่3นะครับคันนี้ นะครับ Hilux Revo นะครับ Smart Cab นั้นเพื่อนนะ Smart Cab นั้นเพื่อน อ่ะมาดูนิดนึง ภายในเป็นยังไงบ้างครับ อย่างที่บอกครับรถที่นี่สวยทุกคันนะ โอเค คันนี้ก็เหมือนเดิมครับกุญแจได้2ชุดเลยนะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 136,294 กิโล ใช้ไปแล้วนั่นเพื่อนนะ กริปเช่นเดิมครับภายใน ลองบิดดูสิ นี่ครับ ก็เครื่องเสียงเป็น1ดินนะมีซีดี นะครับเกียร์ธรรมดา ตามนี้เลยเพื่อนมาดูเอกสารคันนี้นิดนึงครับ คันนี้ปี19ครับปี19ปี19เครื่อง2004ครับ150ม้า number one ใครมาก่อนก็ได้คันนี้นะทีนี้ปีใหม่เลยปีนี้ปี19นะเพื่อน ปี19ราคา399ทักมาเลยใครอยากได้สวยๆแบบนี้ นี่ครับเป็น Smart Cab cab เปิดได้ แบบนี้เลยเพื่อนๆ หุยสวยครับ แล้วคันนี้ปี19ด้วย ก็ขายเนี่ยแหละครับราคา 399,000 บาทอุ้ย ราคานี้บอกเลย หน้ารีโวนั้นเพื่อนหน้ารีโวหน้า18หน้าปี18นะ18 19ก็หน้าประมาณนี้โอเคใครสนใจครับเพื่อนๆอย่าลืม เหมือนเดิมโทรเข้ามาได้เลยหลายๆท่านโทรเข้ามาก็บางท่านก็ไม่ทันนะฮะเพราะหลายคัน ถูกจำหน่ายไปแล้วถูกจองไปแล้วนะครับก็ลองดูเพื่อนๆเผื่อได้รถสภาพสวยๆดีๆอย่างนี้ไปใช้ที่บ้าน ทั่วทุกจังหวัดนะครับ77จังหวัดของทั่วประเทศไทยสามารถซื้อได้นะเพื่อนซื้อสดไม่มีแวตนะซื้อผ่อนก็ถ้าลูกค้าประวัติดีก็ได้ฟรีดาวน์ไปเลยราคาเต็มนะครับใช้เงินออกรถแค่ 5,000 บาทก็ขับรถกลับบ้านได้เลย เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับผมโอเคใครสนใจทักมาเลย 0830105050 หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็สามารถกด นะครับผมหาไลน์ผมได้เลย แล้วก็รับข้อมูลเพิ่มเติมไปหลายๆท่านมาจากต่างจังหวัดเยอะมากนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ